อ้าวใครร้องได้ร้องดังๆเลยนะครับ รักเอ่ยอ้าวดังๆรักเอ่ยโอ้โห อ่ะ ใครมีท่าไหนเต้นได้ตามใจตัวเองเลยนะครับแต่ใครนึกท่าไม่ออกเต้นตามพี่อัลฟาเอ็ดและพี่อัลฟาไมล์นะครับ อ้าวเปลี่ยนท่าเป็นท่านี้ปุ๊บโอ้โห ตอนนี้กำลังนำของรางวัลไปมอบให้คุณครูเพื่อที่จะมอบให้เด็กๆนะครับ เอาร้องดังๆรักแท้และพี่อ่ะตับไต หรือรัก โอ้โห เอาถ้าขับรถยนต์หน่อยค่ะยกมือสูงๆแบบนี้ครับ ปึ๊บ รักแท้เอาต่อไปท่าเดินท่าเดินปึ๊บโอ้โห อ่ะ ท่านี้ครับท่าสะผมหน่อยนี่เลยครับ ต่อไปเด็กๆโบกมือสูงๆแบบนี้ครับปึ๊บโบกมือครับ ปึ๊บ
จะชวนเราให้ลองรักกัน
เอาโบกมือสูงๆตามพี่อัลฟาเอ็ดพี่อัลฟาไมล์เลยครับปึ๊บ เปลี่ยนท่าเป็นท่าชกแบบนี้ปึ๊บย่อเข่าด้วยย่อเข่าด้วยโอ้โห
โอ้โห
เร็วๆเลยครับปึ๊บ
ชกสูง
นี่เลยครับท่าออกกำลังกายนั่นเองโอ้โห
อ่า
ใครร้องได้ร้องดังๆนะ